เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมค่ะว่าไวน์อินทผลัมไซรัปบ๊วยเนี่ยมันจะมีรสชาติที่ถูกใจเรามากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆดูสีไวน์นะ น่าดื่มไหมคะ เดี๋ยวป้าหมูจะชิมค่ะ อืม ตัวนี้ อร่อยมากเลยเพื่อนๆ มันหอมอ่ะ มันมีความเป็นอินทผลัมเนี่ยโดดเด่นมากเลย สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ มี เอฟ ซี นะคะ คุณธนาโชตินะ จากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ได้อนุเคราะห์ส่งอินทผลัมมาให้ป้าหมูนะคะ ก็จำนวนหนึ่งเลยนะ ป้าหมูก็ได้เอามาแบ่งเพื่อแปรรูปนะคะ เป็นไวน์อินทผลัมนะ ได้หลายสูตรมากเลยนะคะ พันธุ์อินทผลัมที่คุณธนาโชติส่งมาให้นะคะ เรียกว่าสายพันธุ์เบรมนะคะ พันธุ์เบรมนะคะ จะลูกค่อนข้างใหญ่กว่าพันธุ์ทั่วไปนะ มันจะออกสีเหลืองเหลือบชมพูนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้จะมีความหวานมากกว่าพันธุ์ทั่วไปนะ นี่นะคะ สูตรไวน์อินทผลัมวันนี้นะคะป้าหมูใช้อินทผลัมที่ครึ่งกิโล วันนี้เราจะทำไวน์อินทผลัมหมักไซรัปบ๊วยนะคะ ไซรัปบ๊วยเนี่ยป้าหมูใช้ของติ่งฟงนะ ตัวนี้ราคาค่อนข้างถูกนะ แต่ว่าให้รสชาติที่เข้มข้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ล้างทำความสะอาดแล้วก็เตรียมเนื้ออินทผลัมให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาดูในขั้นตอนต่อไปนะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้น้ำหนึ่งลิตรนะคะ เทลงหม้อต้มนะ เปิดเตาค่ะ ตอนนี้น้ำร้อนแล้วนะคะ เราจะเทอินทผลัมลงไปเลย อินทผลัมที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราผ่าเอาเม็ดออกนะ เราหั่นเป็นชิ้นเส้นๆแบบนี้นะคะ หั่นเป็นเส้นๆแบบนี้เลย เพราะว่าเราจะหมักพร้อมไปกับเนื้อนะเพื่อนๆนะ เราใช้ที่ครึ่งกิโลนะคะป้าหมูจะใช้น้ำตาลทรายหนึ่งกิโลนะคะ เป็นน้ำตาลทรายขาวแบบนี้นะ เราจะเทลงไปในขั้นตอนนี้เลยค่ะ พอเทน้ำตาลทรายลงไปเนี่ยเพื่อนๆต้องรีบคนนะ เดี๋ยวน้ำตาลทรายมันติดก้นหม้อมันจะเหม็นไหม้ค่ะ เราจะคนให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะ ตอนนี้น้ำตาลทรายละลายแล้วนะคะ น้ำตาลทรายละลายเนี่ยน้ำมันจะเป็นใสๆขึ้นมาเลยนะ เดี๋ยวเราจะเบาไฟค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟเบาเลยนะเพื่อนๆนะ ถ้าใครใช้เตาแก๊สเนี่ยก็ต้องเปิดให้เบาสุดนะคะ เราจะต้มอินทผลัมต่อ สิบห้า นาทีนะ เพื่อดึงความหอมความหวานของอินทผลัมออกมานะคะ เดี๋ยวป้าหมูต้มครบ สิบห้า นาทีกลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะป้าหมูต้มอินทผลัมครบ สิบห้า นาทีแล้วนะ เดี๋ยวเราจะปิดเตาเลยค่ะ ตอนนี้เราปิดเตาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวอินทผลัมนะคะ เนื้อเขาจะค่อนข้างหนานะเพื่อนๆ เราจะต้องต้มนานนะคะ เพื่อใช้ความร้อนเนี่ย ดึงเอาความหวานของอินทผลัมออกมานะ ผลไม้บางชนิดนะคะ ก็ใช้เวลาต้มไม่นานนะคะ แต่ว่าผลไม้บางชนิดเนี่ยป้าหมูก็ให้ต้มนานนะ ตัวอินทผลัมนะคะป้าหมูให้ต้มจนน้ำตาลทรายละลาย และเบาไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนต้มต่อ สิบห้า นาที มันจะได้ความหวานความหอมของอินทผลัมออกมานะคะ เราจะต้องพักให้น้ำต้มอินทผลัมเป็นอุณหภูมิห้องก่อน และจะมาทำในขั้นตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้ป้าหมูก็พักจนน้ำต้มอินทผลัมนะคะ เป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาทำในขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ป้าหมูจะใช้ไซรัปบ๊วยของติ่งฟงนะคะ เป็นตัวนี้นะ ตัวนี้ให้ความเข้มข้นสูงแล้วก็มีเนื้อบ๊วยในขวดด้วยนะคะ เราใช้ที่หนึ่งขวดเทลงไปเลย เราเทไซรัปบ๊วยลงไปนะ เราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ เพราะว่าตัวไซรัปบ๊วยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนืดนะ ตัวไซรัปบ๊วยของติ่งฟงนะคะ มันให้ความเข้มข้นสูงนะเพื่อนๆ ตัวนี้ป้าหมูนำมา mix กับไวน์อินทผลัมนะคะ มันจะได้รสชาติที่แปลกใหม่เพิ่มขึ้นนะ มันจะได้รสชาติที่โดดเด่นมากขึ้นด้วยนะคะ เราคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ป้าหมูจะเทน้ำส่วนที่เหลือใช้เป็นน้ำดื่มนะ เราจะเติมห้าลิตรค่ะ เทน้ำดื่มลงไปคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะแบ่งน้ำมาเทสยีสต์นะ ป้าหมูใช้ยีสต์ทำไวน์นะคะ ที่ครึ่งช้อนโต๊ะนะ เทลงไปในชามที่เราแบ่งน้ำไว้ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ นี่นะคะ เราจะพักให้ยีสต์ทำงานประมาณสองนาทีนะ ระหว่างที่รอให้ยีสต์ทำงานนะคะ เราเทน้ำลงถังหมักได้เลย ตอนนี้ยีสต์ของเราก็กำลังขึ้นฟูดีแบบนี้เลยนะคะ ถ้ายีสต์หมดอายุนะเพื่อนๆดูง่ายมากนะคะ น้ำที่เราเทสยีสต์มันจะใสนะ แล้วก็ผงยีสต์นะคะ มันจะตกตะกอนนอนก้นนะ แบบนั้นเรียกยีสต์ตายนะคะ เราจะต้องซื้อยีสต์ใหม่มาใช้งานนะ แต่ถ้าขึ้นฟูดีแบบนี้ขึ้นฟองปุดๆแบบเนี้ย เราสามารถที่จะหมักได้เลยนะ เทลงไปในถังได้เลยค่ะ เทยีสต์ลงไปในถังเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆปิดฝาถังให้สนิทก่อนนะ เราจะทำการเขย่าถังค่ะ เราเขย่าถังนะคะ เพื่อช่วยเพิ่มออกซิเจนภายในถังนะ แล้วก็ทำให้ยีสต์กระจายตัวไวนะคะ ยีสต์มันก็ทำงานได้ไวขึ้นนะ เสร็จเรียบร้อยนะ เพื่อนๆคลายฝาถังออกเล็กน้อยนะคะ ให้เขาขยับได้แบบนี้นะ เราจะไม่ต้องใช้ air lock นะคะ ถ้าถังขยับได้แบบนี้อากาศภายในเนี่ยเขาก็จะระเหยออกมาได้นะ ถ้าเพื่อนๆใช้ air lock นะ จะต้องเจาะรูที่ฝาถังนะคะ มันจะทำให้ฝาเสียด้วยนะคะ เวลาที่เราบ่มเนี่ย เราจะต้องปิดฝาถังให้สนิทนะ มันจะต้องยุ่งยากหาสติกเกอร์หาสกอตเทปมาแปะฝาถังอีกนะคะ ใช้วิธีคลายฝาเกลียวแบบนี้นะ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อ air lock นะคะ คลายฝาถังออกเรียบร้อยนะ เพื่อนๆเขียนสติกเกอร์มาติดเอาไว้นะ ว่าเราทำไวน์อะไรนะ นี่นะคะ ไวน์อินทผลัมหมักไซรัปบ๊วยนะ ป้าหมูหมักวันที่ สิบสาม เดือน เจ็ด ปี หกเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเราจะหมักในอุณหภูมิห้องประมาณ สอง สัปดาห์นะ เดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตให้ค่ะว่า หมักไป สอง สัปดาห์จะมีรสชาติที่เราพอใจมากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์อินทผลัมหมักไซรัปบ๊วยนะคะ ป้าหมูหมักยาวนานถึง ยี่สิบ วัน แต่ว่ายีสต์ยังทำงานอยู่เลยนะคะ เพราะว่าเราใช้ยีสต์ที่มีคุณภาพในการหมักนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ายีสต์ยังทำงานอยู่เป็นอย่างไร เพื่อนๆเห็นไหม พายน้ำเนี่ย ที่เป็นฟองปุดๆแบบนี้เห็นไหมคะ ป้าหมูหมักยาวนานถึง ยี่สิบ วัน แต่พายน้ำยังอยู่เห็นไหมคะ ยีสต์ยังทำงานอยู่ แต่ว่าเราหมัก ยี่สิบ วันเนี่ย เราพอใจในรสชาติแล้วเราก็จะทำการน็อกยีสต์ได้เลย แต่ป้าหมูมาให้ดูเพราะว่าบางคนหมักสามวันไม่เห็นพายน้ำแล้ว แบบนั้นน่ะยีสต์ทำงานได้ไม่เต็มที่ มันก็ไม่สามารถที่จะสร้างแอลกอฮอล์ได้นะ เพื่อนๆดูของป้าหมูนะยี่สิบวันเนี่ย ยังมีพายน้ำทุกมุมเลยยังมีพายน้ำทุกมุมเลยเห็นไหมคะ เนี่ย พายน้ำยังเยอะพายน้ำยังเยอะแบบนี้ทุกมุมเลยใครที่สนใจอยากจะได้ยีสต์ทำไวน์ที่ป้าหมูใช้งานนะคะป้าหมูมีแบ่งจำหน่ายนะเพื่อนๆสั่งซื้อในแอปนะคะหนึ่งซองห้าสิบบาทเพื่อนๆจะทำได้แค่หนึ่งสูตร แต่ถ้าสั่งที่ป้าหมูนะคะหนึ่งซองห้าสิบบาทเพื่อนๆจะทำได้สองสูตรนะเพราะว่าป้าหมูให้สองสูตรเลยนะใครที่สนใจอยากจะซื้อยีสต์ทำไวน์หรือว่าสารเสริมนะคะสามารถทักไลน์ได้นะป้าหมูจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ วันนี้เราพอใจในรสชาติแล้วนะคะเราก็จะทำการน็อกยีสต์ได้เลยนะ เรากรองเรียบร้อยแล้วนะคะกากแบบนี้เราไม่ใช้เราทิ้งเลยนะคะไม่ต้องเสียดายนะ ใครที่หมักตามสูตรของป้าหมูนะคะป้าหมูหมักยาวนานถึงยี่สิบวันเนี่ย แต่ถ้าใครชิมแล้วในยี่สิบวันเนี่ยยังหวานอยู่สามารถที่จะขยายเวลาการหมักออกไปได้อีก เพิ่มอีกสามวันเพื่อนๆมาชิมใหม่นะว่าพอใจในรสชาติแล้วหรือยัง ถ้ายังหวานอยู่เพื่อนๆก็ขยายเวลาออกไปอีกได้นะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเฉลี่ยที่ สิบห้าถึงยี่สิบ วันเนี่ยความหวานมันก็แทบจะไม่เหลือนะคะวันนี้สูตรไวน์อินทผลัมหมักไซรัปบ๊วยของป้าหมูเนี่ย หมักยี่สิบวันมีความอร่อยลงตัวมีรสฝาดนิดๆนะ วันนี้เราจะไม่เติมน้ำตาลทรายเลยนะคะ แต่ถ้าของคนไหนหมักยี่สิบวัน แล้วชิมบอกว่าโอ๊ยมันฝาดเกินไป อยากจะให้มีติดหวานเล็กๆสามารถที่จะเติมน้ำตาลทรายขาวได้นะเติมสามสิบกรัมถึงห้าสิบกรัมนะห้ามเกินนี้นะ เพราะว่าถ้าเกินนี้นะ มันจะแก้ไขยากนะเพื่อนๆนะป้าหมูเตือนทุกคลิปเลยนะ ถ้าไวน์มันหวานนำเนี่ยมันจะแก้ไขยาก ความหวานของแต่ละคนไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นอย่ายึดติดวันนะอย่ายึดติดวันที่ป้าหมูบอก เวลาที่เราน็อกยีสต์เนี่ยป้าหมูบอกให้เติมน้ำตาลทรายที่ สามสิบถึงห้าสิบ กรัมเนี่ยบางคนชิมตอนที่น็อกเนี่ยโอ๊ยไม่หวานเลยฉันเติมเพิ่มอีกได้ไหมห้ามเด็ดขาดค่ะเพราะว่าอะไรเวลาที่เราบ่มไปแล้วนะคะ มันจะเกิดความกลมกล่อมมากขึ้นนะไวน์มันจะมีการทำปฏิกิริยากันนะเพื่อนๆนะการบ่มในที่สงบเนี่ยมันจะทำให้รส ละมุนขึ้นกลมกล่อมขึ้นนะใครที่ไม่เคยทำไวน์เลยเนี่ยลองทำตามขั้นตอนที่ป้าหมูสอนนะคะ ทำตามขั้นตอนทุกขั้นตอนเนี่ยอย่างละเอียดเนี่ยคุณจะได้ไวน์ที่มีคุณภาพเหมือนของป้าหมูทำนะ วันนี้เราจะไม่เติมน้ำตาลทรายในขั้นตอนการน็อกยีสต์นะคะเพราะฉะนั้นเปิดเตาค่ะ เราจะน็อกยีสต์ที่สี่สิบองศาเท่านั้น การทำไวน์เครื่องวัดอุณหภูมิมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ใครที่ยังไม่มีใช้สามารถสั่งซื้อที่ป้าหมูได้นะป้าหมูมีจำหน่ายแบบเดียวกับที่ใช้สอนนะคะ รุ่นนะคะสวิตช์เปิดอาจจะไม่เหมือนกันนะ บางรุ่นเปิดที่สัญลักษณ์อุณหภูมิ บางรุ่นเปิดที่สัญลักษณ์ตัว เอ็ม นะ เพื่อนๆใส่ถ่านลงไปแล้วกดได้เลยค่ะ เปิดจนกว่าจะเจอโหมด body แบบนี้นะคะ และลองยิงใส่มือตัวเองก่อนนะ พอเรายิงใส่มือตัวเองเนี่ย มันจะขึ้นอุณหภูมิร่างกายค่ะ ถ้ามันขึ้นอุณหภูมิร่างกายปกติแบบนี้หมายความว่าเครื่องวัดอุณหภูมิใช้งานได้นะ และการใช้เครื่องวัดอุณหภูมิกับไวน์เพื่อนๆจะต้องคนน้ำไวน์ไปด้วย เราคนน้ำไวน์ไปเบาๆเนี่ย เพื่อให้ไอระเหยไอความร้อนเนี่ยมันขึ้นมา เครื่องวัดอุณหภูมิของเราเนี่ยมันจับด้วยระบบอินฟราเรดหรือว่าระบบความร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องคนน้ำไวน์ไปด้วยและยิงเครื่องวัดอุณหภูมิไปด้วยนะ เราจะน็อกยีสต์ที่ สี่สิบ องศาเนี่ยใช้เวลาไม่นานเพื่อนๆนะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะ เราจะไม่ใช้ตัวนาทีเป็นตัววัดอุณหภูมินะ เพราะว่าเตาแต่ละบ้านความร้อนไม่เท่ากันนะคะ ต้องใช้เครื่องวัดอุณหภูมินะ มันมีความแม่นยำสูงนะ นี่นะคะ ตอนนี้ป้าหมูวัดได้ที่ สี่สิบ องศาเป๊ะแบบนี้เลยนะ เราจะปิดเตาเลยค่ะ ตอนนี้เราปิดเตาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้องพักให้ไวน์เป็นอุณหภูมิห้องเท่านั้นนะ ถึงจะเทลงถังสำหรับบ่มได้นะคะ ห้ามเทลงถังในขณะที่ไวน์ยังมีอุณหภูมิสูงอยู่นะ มันจะทำให้ก่อตัวเป็นไอน้ำนะคะ แล้วก็เกิดฝ้าขาวนะ ระหว่างที่เราบ่มไปนะคะ มันอาจจะเกิดกลิ่นเหม็นเน่าได้นะ หลังจากที่ไวน์เป็นอุณหภูมิห้องแล้ว เดี๋ยวป้าหมูจะกลับมาอัปเดตค่ะ ตอนนี้นะคะป้าหมูก็พักจนไวน์อินทผลัมไซรัปบ๊วยเป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเทลงถังสำหรับบ่มได้เลยค่ะ ตอนนี้เราเทไวน์ลงถังบ่มเรียบร้อยแล้วนะคะป้าหมูจะสอนให้เพื่อนๆน็อกยีสต์สองขั้นตอนนะ โดยการเติมสารโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์นะคะ หรือว่าชื่อย่อคือ เค เอ็ม เอส สารตัวนี้นะคะ เป็นสารคงสภาพ มันจะช่วยทำให้ไวน์ของเรานะคะ คงสภาพสีกลิ่นรสไม่ให้เปลี่ยนแปลงไปจากที่เราทำนะ ใครที่ทำสูตรของป้าหมูนะคะ ไวน์ ห้าถึงหก ลิตรเนี่ย ป้าหมูจะใส่ เค เอ็ม เอส ที่สองช้อนน้ำเงินแบบนี้นะ เราตัก เค เอ็ม เอส นะคะ สองช้อนใส่ลงไปในถังได้เลย หนึ่ง สอง สาร เค เอ็ม เอส นะคะมันละลายค่อนข้างง่ายนะเราเทลงไปในน้ำไวน์นะคะมันก็ละลายทันทีนะ สารเคมีทุกชนิดมีอันตรายนะคะห้ามสูดดมและเก็บให้พ้นมือเด็กนะ พอเราเติม เค เอ็ม เอส ลงไปเพื่อนๆปิดฝาถังให้สนิทได้เลย เราบ่มผ่านไปสองคืนนะคะให้เรามาตรวจถังนะถ้าถังกดบุ๋มบุ๋มลงแบบนี้นะคะเราก็บ่มในอุณหภูมิห้องได้เลยนะแต่ถ้าถังบวมถังตึงกดไม่ลงนะคะให้เพื่อนๆคลายฝาเกลียวออกครึ่งหนึ่งนะและบ่มในอุณหภูมิห้องปกตินะคะป้าหมูจะบ่มในอุณหภูมิห้องประมาณสองสัปดาห์นะคะ เดี๋ยวครบสองสัปดาห์เดี๋ยวป้าหมูมาอัปเดตให้ค่ะว่า ไวน์อินทผลัมหมักไซรัปบ๊วยจะมีรสชาติที่ถูกใจเรามากน้อยแค่ไหนเพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์อินทผลัมไซรัปบ๊วยนะคะ ตัวนี้ป้าหมูบ่มมาได้สองสัปดาห์นะคะสองสัปดาห์เนี่ยเราได้น้ำไวน์ที่ใสในระดับหนึ่งเลยนะเพื่อนๆเห็นก้นถังไหม ที่สีมันทึบๆเนี่ยนะมันคือตะกอนนะคะเห็นไหม การบ่มไวน์นะคะมันจะต้องตั้งนิ่งๆเลยเพราะว่าเขาชอบความนิ่งความสงบนะเพื่อที่เขาจะตกตะกอนนะคะตะกอนเนี่ยมันคือตะกอนละเอียดค่ะเพื่อนๆไม่สามารถกรองผ่านผ้าหรือว่ากรองผ่านกระชอนใดๆได้ มันจะต้องใช้วิธีการตกตะกอนเท่านั้นนะคะตัวเนี้ย ป้าหมูบ่มในขวดเห็นไหมคะ สีมันต่างกันเพราะว่าการบ่มในขวดเนี่ย พื้นที่ขวดมันน้อยกว่าพื้นที่ถังนะคะมันก็เลยได้ความใสกว่าในถังนะคะเห็นไหมแล้วป้าหมูก็เติมซอเบตใส่ขวดไปเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เติมซอเบตไปหนึ่งสัปดาห์นะคะเราก็ได้น้ำไวน์ที่นิ่งใสแบบนี้เลยเดี๋ยววันนี้ป้าหมูจะมาสอนให้เพื่อนๆเก็บไวน์ลงขวดนะคะโดยการเติมสารโพแทสเซียมซอเบตค่ะ สารโพแทสเซียมซอเบตเนี่ยลักษณะเขาจะเป็นเม็ดแท่งๆเหมือนป้องอ้อยแบบนี้เห็นไหมคะ ขวดขนาด สามร้อยถึงห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะเราจะใช้ซอเบตที่หนึ่งช้อนนะ ใครที่สั่งซื้อสารเสริมจากป้าหมูไปจะได้ช้อนแบบนี้ไปด้วยนะคะ ขวด ห้าร้อยถึงหนึ่งพันมิลลิลิตร เนี่ยป้าหมูจะให้เติมซอเบตที่สองช้อนนะ เราตักแล้วก็เทลงไปในขวดตรงๆได้เลยค่ะ เทลงไปได้เลยวิธีการยกถังไวน์นะคะเราจะยกแบบเกร็งข้อมือนะการยกแบบเกร็งข้อมือนะคะมันทำให้ตะกอนไวน์ไม่ขึ้นมานะคะ ยกแบบเกร็งข้อมือแล้วเทลงไปเลย เราเทไวน์ลงขวดเสร็จนะคะปิดฝาขวดให้สนิทได้เลยเขียนสติกเกอร์มาติดเอาไว้ด้วยนะคะติดแบบนี้เห็นไหมคะ เราจะเขียนสติกเกอร์มาติดเอาไว้ไวน์อินทผลัมไซรัปบ๊วยผลิตวันที่เท่าไหร่ แอลได้เท่าไหร่นะคะ เราก็จะเขียนประวัติไว้นะเพราะว่าเวลาที่เราบ่มในอุณหภูมิห้องนะคะ บ่มยาวนานห้าเดือนหกเดือนหรือว่าปีหนึ่งสองปีนะเรากลับมาดูนะคะเราก็ยังจะมีประวัติให้อ่านนะว่าเราทำอะไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมค่ะว่าไวน์อินทผลัมไซรัปบ๊วยเนี่ยมันจะมีรสชาติที่ถูกใจเรามากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆดูสีไวน์นะ น่าดื่มไหมคะ เดี๋ยวป้าหมูจะชิมค่ะ อืม ตัวนี้ อร่อยมากเลยเพื่อนๆ มันหอมอ่ะ ตัวนี้นะคะ มันมีความเป็นอินทผลัมเนี่ยโดดเด่นมากเลย แล้วมันมีรสชาติของบ๊วยอ่ะ ให้มันเปรี้ยวๆหวานๆอยู่ในปากเพื่อนๆ มันมีมิติมากเลยนะ อร่อยนะคะ ตัวเนี้ยบอกเลยว่า ร้อนท้องร้อนคอวูบวาบนะ แอลก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้กลิ่นหอมมากเลยนะ ป้าหมูพยายามสอนให้เพื่อนๆใช้เบสชนิดเดียวกันเนี่ย เบสหมายถึงผลไม้นะคะ ผลไม้หนึ่งชนิดเนี่ย เราสามารถนำมาแปรรูปเป็นไวน์ให้มันได้หลากหลายรสชาติมากขึ้นนะคะ แล้วแต่ท่านจะไปเลือกทำว่าท่านถูกจริตกับรสชาติไหนนะ บางคนก็ชอบอินทผลัมหมักน้ำผึ้งนะคะ บางคนก็ชอบอินทผลัมหมักมิกเบอรี่ หรือว่าอินทผลัมกลิ่นสละ ป้าหมูสอนให้เพื่อนๆแปรรูปเนี่ยหลากหลายสูตรมากเลยนะ แต่ละสูตรบอกเลยว่ามีคุณภาพทุกสูตรนะคะ ใครอยากชิมทักได้ป้าหมูจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิป ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะ รู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่าน ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์ออกไปเยอะๆเลยค่ะ เพื่อนสมาชิกท่านอื่นจะได้รู้ถึงวิธีการทำไวน์อย่างถูกต้อง ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะคะ ป้าหมูเป็นห่วงนะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ